รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
พ่อเปรียบดังฟ้าทอแสงลงมาปกคลุมพื้นดิน ให้เม็ดทรายกรวดก้อนหินได้อยู่กินพึ่งบุญอาศัย หกสิบกว่าปีที่พ่อสร้างทำไว้มากมาย โครงการในน้ำพระทัยชุ่มช่ำอยู่ในใจไทยทุกดวง โครงการป่าไม้
ในทุกวันนี้ประเทศไทยยังมีทรัพยากรพร้อมมูล ทั้งทรัพยากรธรรมชาติ และทรัพยากรบุคคล ซึ่งสามารถนำมาใช้เสริมสร้างความอุดมสมบูรณ์
พ่อเปรียบดังฟ้าทอแสงลงมา
และเสถียรภาพ อันถาวรของบ้านเมืองได้เป็นอย่างดีข้อสำคัญต้องรู้จักใช้ทรัพยากรนั้นอย่างฉลาด
พื้นดิน ให้เม็ดทรายกรวดก้อนหิน
โดยมุ่งถึงประโยชน์แท้จริงที่จะเกิดแก่ประเทศชาติ
ได้อยู่กินพึ่งบุญอาศัย
พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอีกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา
หกสิบกว่าป ที่พ่อสร้างทำ
วันที่ ห้าธันวาคมพุทธศักราช
ไว้มากมา
สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า
ย โครงการในน้ำพระทัยชุ่มช่ำอยู่ในใจ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการฟ้าปกดิน สารคดีแห่งการสืบค้นหาต้นคิดและผลผลิตจากความพอเพียง จากพระบรมราโชวาทข้างต้นของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ พระองค์ทรงชี้เห็นถึงเรื่องของความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติของเรา เหมือนเช่นแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับ เราทุกคนนะครับควรจะตระหนักถึงความสำคัญและใช้อย่างมีคุณค่าที่สุด แต่ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงไปชมตัวอย่างก่อนดีกว่า วิถีปราชญ์วันนี้พูดคุยกับคุณลุงประทีปมายิ้ม ผู้ที่ยึดถือหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาดำเนินชีวิต เลือกใช้พื้นที่ของตนเอง อย่างคุ้มค่าสามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัว ถึงปีละ หกแสน บาทเลยทีเดียวครับ
ดังฟ้าปกดินพระภูมินทร์ปกป้องคุ้มภัย
พ่อครับ
หืม
ป่าเป็นยังไงอะครับ
ป่าก็เป็นจุดเริ่มต้นของทุกชีวิต
ว้าว
มีต้นไม้น้อยใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขา เป็นแหล่งต้นน้ำ แหล่งอาหาร และคอยผลิตอากาศบริสุทธิ์ เที่ยวป่าไปถึงไหนแล้วลูก เรื่องเล่าจากป่ากำลังจะเกิดขึ้นจริง ป่าในกรุงครั้งแรกของป่านิเวศ แหล่งเรียนรู้และปอดแห่งใหม่ของคนเมือง
ดังฟ้าปกดินพระภูมินทร์ปกป้องคุ้มภัย
สนับสนุนโดยบริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืน ตอนนี้นะครับเจฟฟรีย์ก็อยู่ที่บางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับ เราจะไปพบกับแขกรับเชิญของเรา ซึ่งเขาคนนี้เขาสามารถที่จะเปลี่ยนนะครับ พื้นที่หนึ่งไร่ให้กลายเป็นเงินมากกว่า หกแสน บาทได้ เขาทำอย่างไรเราไปหาคำตอบพร้อม ๆ กันครับ
อ้าวสวัสดีครับคุณเจฟฟี่
อุ้ย สวัสดีครับแหม
มาแล้วหรือเจฟฟี่
ตกใจหมดเลยครับคุณลุงครับแหมคุณลุงนี่คุณลุงประทีปนะครับ คนที่บอกว่าสามารถที่จะทำให้หนึ่งไร่ในกลายเป็น หกแสน บาท
ครับ
ทำได้จริงๆเหรอครับ
ได้ครับ
เฮ้ยโม้เปล่า
ง่ายๆ ไม่ใช่เรื่องยาก ลองดูครับ
อ๋อโอเคโอเคเนี่ยวันนี้จะมาดูให้เห็นเลยนะครับว่าทำได้แต่ก่อนอื่นเนี่ยขออนุญาตถามก่อนดีกว่าว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาทำเกษตรอย่างเงี้ยครับทำอะไรมาก่อน
ครับ ครับ ผมมีอาชีพรับเหมาไฟฟ้ามาก่อน
อ๋อก็เป็นช่างไฟ
ครับ เป็นช่างไฟฟ้าเนี่ยฮะ เดินไฟฟ้า
อ๋อ
ไฟฟ้าระบบไฟฟ้าในอาคารตามตึกตามอะไรอาคารทั้งหลาย
อ้าวแล้วจากแบบเป็นช่างไฟฟ้าเนี่ยแล้วมาทำเกษตรได้ไงครับ
เออ ช่วงว่าง ช่องว่างตอนเช้ากับตอนเย็น
ครับ
หลังจากเลิกงานใช่ไหมฮะ ก็ชอบอะ ชอบอะไรก็ปลูกอันนั้น ทำอันนั้นอะ สิ่งที่ตัวเองชอบ เอาใช้เวลาช่องว่างของการทำงานนะฮะ
อ๋อ ครับ
คือกลับมามันก็นอนไม่หลับ ก็ปลูกต้นไม้วันละต้นสองต้น
ครับ อืมแล้วก็คือไปปลูกตามแถวบ้านเราอย่างนี้เอาความรู้มาจากไหนครับ
เราผิดลองถูกด้วยตัวเองนี่แหละครับ
อ๋อก็แบบลองลองไปเรื่อย
แล้วก็ ครับ แล้วก็อาศัยความรู้พื้นฐานทางการเกษตรที่มีอยู่แล้วเกิดมาเป็นลูกชาวไร่ชาวนา
ๆครับผม
แล้วก็ได้เรียนเกษตรมาด้วยผมจบวิทยาลัยเกษตรกรรมชลบุรี
ครับ อ๋อครับผม
ปวทสาม ก็อาศัยอาศัยพื้นฐานตรงนั้นมาประยุกต์ใช้
ก็เริ่มจากแบบว่าลองปลูกจิ้มๆดูเล่นๆแถวบ้านใช่ไหมครับแล้วเป็นไงครับ
ครับ มันก็ได้ผล ค่อยๆค่อยๆมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ก็คือปลูกไว้กินเองนั่นแหละฮะ
ครับผม
เริ่มจากความเห็นแก่ตัวนี่แหละฮะ ว่าเราจะได้ไม่ต้องซื้อเขา
ครับ
ต้องกินของสดของดีแล้วใหม่ไม่มีเคมี
ครับ
ก็ทำมาเรื่อยๆ ทีนี้ทำไปมันก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นมากขึ้น จะไปไหนครับ เพื่อนบ้านเยอะแยะไปหมดเลย เราก็แจกเขา
แหมโอ้โหดีเลยครับก็คือจากทำใช้เองตอนนี้มันเริ่มแจกแล้ว
ครับ
แล้วก็เป็นมาไงครับแล้วเรามาเป็นเกษตรกรแบบเต็มตัวได้ไงครับ
เอ่อ พออยู่มาวันหนึ่งมันมีมากขึ้น
ครับ
นะครับ มันมีลูกค้ามากขึ้น ร้านค้าเนี่ยที่เราไปแจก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 เนี่ยเขาเริ่มซื้อเราอย่างจริงจัง เขาก็เริ่มซื้อเราอย่างจริงจังมากขึ้น ทีนี้มันหยุดไม่ได้แล้วไงฮะ มันก็ต้องทำอย่างต่อเนื่อง ไม่งั้นฐานลูกค้าเราจะหาย
อืมครับ
ก็จึงทำอย่างเงี้ยฮะ
ไอ้หนึ่งไร่เนี่ยกลายเป็นหกแสนบาทเนี่ยมันคืออะไรครับคือปลูกผักพวกเนี้ยเหรอครับ
ปลูกผักเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะฮะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่มันอยู่ในสี่หมวดหลัก
ครับ
ของคำว่าชีววิถีก็คือเรา
โอ้
เราผู้เลี้ยงคนทำ
ครับ
นะครับสัตว์สิ่งของพืช
แหมเอ๊ะแต่ว่าแบบปลูกผักเลี้ยงสัตว์ผมก็ไปดูมาหลายที่แล้วนะครับแต่มันก็ไม่แบบไม่ถึงขนาดหกแสนนะครับ
ครับ
มันทำได้ไงครับ
มันขึ้นอยู่ที่หลักคิดหลักการคิดหลักการปฏิบัติแล้วก็เลือกวิธีแต่บังเอิญว่าผมมีอยู่ตัวหนึ่งที่มันมีรายได้ค่อนข้างแพง
ครับ ครับ ครับ
ตลาดบน
อืม
เพราะว่าผมจะยึดหลักสามตลาดอยู่เสมอตลาดล่างตลาดกลางตลาดบน
ครับผม
ผมได้สามตลาดตลาดบนที่มีราคาสูงมาก
ครับผม
คือกุ้ง lobster น้ำจืดหรือว่ากุ้งกล้ามแดง
อ๋อ มันไม่ต้องไม่ต้องมาทำเป็นฟาร์มหรืออะไรอย่างนี้เหรอฮะ
ไม่จำเป็นหรอกครับ
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นนะครับ
โอ้โหถ้างั้นต้องรบกวนพาไปดูหน่อยแล้วครับ
เพราะ เพราะขนาดอย่างนี้มันยังอยู่ได้เลยฮะ
ในเนี้ยนะครับ
ครับในนี้ยังมีกุ้งอยู่ได้
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูนิดนึงดีกว่าครับกุ้ง lobster อยู่ในเกะ มันจะอยู่ได้เหรอครับ
ทุกที่ที่มีน้ำมันอยู่ได้หมดนะฮะ มันไม่ใช่เรื่องยากนะครับ เราจะมองว่า เขาเพียงแค่
ไหนอะครับกุ้งอ้าว
นี่ตัวเล็กๆนะครับ
เฮ้ยมันมีอยู่จริงครับท่านผู้ชม โอ้โหนี่มีกุ้งอยู่ตามท่อเต็มไปหมดเลยนะครับ
ครับทุกที่ที่มีน้ำจะมีกุ้งอยู่หมด
คือนอกจากที่นี่จะเพาะกุ้งแล้วยังเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยใช่ไหมครับสามารถที่จะให้ความรู้กับคนที่สนใจเข้ามาศึกษาดูงานเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปเรียนรู้นิดนึงดีกว่าครับ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ครับยินดีครับผม ครับขอเชิญครับ
อันนี้ก็คือที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้เพราะฉะนั้นก็จะมีฐานเรียนรู้ด้วย
ใช่ครับ
ครับมีอะไรบ้างครับ
ฐานที่หนึ่งนี่ก็เป็นการทำน้ำหมักจุลินทรีย์ชีวภาพ
อ๋อครับผมทำน้ำหมัก
ครับ
อีเอ็ม
จุลิ
ใช่ไหมฮะจุลินทรีย์
ใช่ครับจุลินทรีย์ชีวภาพเนื่องจากว่าบ้านผมเนี่ยไม่ได้ใช้ปุ๋ย
ครับ
ไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้น
อืม
เพราะว่าผมก็ไม่อยากตายอ่ะนะผมก็ต้องกินของที่ปลอดภัยมันก็ต้องทำเองเพราะทำเองนี่มันเป็นการลดต้นทุนทั้งสิ้น
ครับ
ทำจากเศษสิ่งที่เหลือ
อืม
ใบไม้ที่ขายไม่ได้
ครับผม
เศษสิ่งที่เหลือของกินของใช้กับข้าวกับปลาที่เหลือเราก็มาใส่ถังหมักตั้งทิ้งไว้
ครับ
แล้วนำน้ำนั้นขึ้นมาใช้
เอาละครับแล้วนี่ก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งฐานฐานแรกเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยแล้วก็ฮอร์โมนพืชต่างๆนะครับอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูฐานต่อไปกันครับ
ครับแรก ครับ ครับฐานพืชผัก
อ่ะเรามาดูกันต่อในฐานที่สองครับคืออะไรครับ
เอ่ออันนี้จะเป็นการปลูกพืชแบบ คอนโดเจ็ดชั้น
คอนโดเจ็ดชั้น
ครับน้ำหยดเดียวน้ำหยดเดียวได้เจ็ดเจ็ดอย่าง
เป็นไงฮะ น้ำ น้ำหยดเดียวได้เจ็ดอย่าง
ได้เจ็ดอย่างครับ
อ่ามีอะไรครับเดี๋ยวพาไปดูหน่อยฮะ
ตาม ครับเริ่มตั้งแต่ใต้ดิน
ครับผม
ยันศีรษะเราหรือว่าในอากาศนะครับบนค้างทั้งหลายเนี่ยนะฮะ
อ่าตามมาเลยครับ ฐานนี้เป็นเรื่องของอะไรครับ
เออหลัก
ที่บอกว่า คอนโดเจ็ดชั้นใช่ไหมฮะ
ครับผมได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระราชทานไว้เมื่อวันที่สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบ ความว่า ให้มีกินมีใช้อย่างประมาณตน เหลือกินก็แจกเหลือแจกก็ขาย
อืม
ที่เหลือจึงจะขายเป็นรายได้ต่อไป
อืมครับผม
นะครับตรงนี้เนี่ยเมื่อผมอยู่อย่างเงี้ย <coughs> พื้นที่ผมเล็กมีนิดเดียว ผมก็จะต้องมีทุกอย่างกินให้ได้ มามาคิดใหม่ว่าน้ำหนึ่งหยดจะต้องได้ทุกเมนู
อืม
มันต้องเป็นเจ็ดชั้น <coughs> มันถึงจะอยู่ได้
ครับ
อย่างเช่นขนมจีน มันต้องใช้กระชาย
ครับ
อยู่ใต้ดิน
อืม
นะครับผิวดินเพราะเราอยู่ใต้ดินไปแล้วเนี่ยฮะ
ครับ
ผิวดินใช้อะไร ผักชี ผักชีใบเลื่อยนะฮะเพราะผมชอบกินข้าวต้ม
ครับ
ผักชีใบเลื่อย สะระแหน่ของยำต้องใช้แน่นอนต่อไปก็เป็นพริก เป็นใบโหระพาเป็นกะเพรา นะครับประมาณนั้นนะ
อืม
สูงจากนั้นก็จะเป็นมะเขือ
ครับ
อ่าสูงจากมะเขือก็จะเป็นพวกไม้ขึ้นค้างแล้วต่อไปก็เป็นมะละกอ
อืม
นะฮะและตรงนี้ที่ผมอย่างเนี้ยเนื่องจากว่ามันแดดมันร้อนใช่ไหมฮะ
ครับ
เอาไม้ขึ้นค้างพวกนี้สวรสฟักข้าวชมจันทร์มันกินได้ขายได้
อืม
ถ้าผมไม่มีรายได้
ครับ
ผมก็ไม่มีรายจ่าย
ครับ
แต่ผมมีกิน
หนึ่งงานหนึ่งแสนมันทำได้เหรอครับ
ได้ครับ เออเราต้องมองภาพว่ามันต้องมีรายได้ทุกวันที่เกิดขึ้น
ครับผม
แล้วผมไม่ทำเชิงเดี่ยว
ครับ
ด้านล่างเมื่อก่อนเนี่ยก็จะมีข่ากระชายทั้งหลายนะฮะเต็มไปหมดเลย
ครับ
จนกระทั่งบนหัวในบนเนี้ยมันจะมีไม้รายวันอยู่วันหนึ่งสี่รอบ ดอกชมจันทร์
อืม
ดอกละห้าสิบตังค์
ครับ
วันรอบตีสี่เนี่ยเราจะเก็บร้อยห้าสิบบาท รอบแปดโมงก็ร้อยห้าสิบบาท
ครับ
ห้าโมงเย็นก็ร้อยห้าสิบบาท
อ๋อ
สองทุ่มก็อีกร้อยห้าสิบบาท
ก็เรียบร้อยแล้วหกร้อยแล้ว
ต่อวัน
นี่แค่ในส่วนบริเวณนี้
เนี่ยแค่เนี้ย ดอกชมจันทร์อย่างเดียวนะครับ
อ๋อ ครับผม
ไอ้ส่วนเสาวรสฟักข้าว
ครับ
อันนี้เขาก็จะออกมาเรื่อยๆทยอยออกมา
อ๋อในพื้นที่หนึ่งงานเนี่ยเหรอครับ
นะ ในพื้นที่หนึ่งงาน
โอ้โหหกร้อยแล้ว
ครับอย่างนี้ฮะเนี่ยที่ที่ยังอยู่ในฤดูกาลนี้
อ๋อ
อันนี้ที่นี่สามโลร้อยบาท
ครับผม
ตรงนี้นะจุดนี้
ครับ
แล้วที่นี่ก็ขายทั้งลูกขายทั้งแปรรูป
ครับ
นะเป็นขวดๆ
เอ๊ะแล้วนี่คือแบบว่าแก้เหงาแล้วครับเอาซีดีมาฟัง
<laughs> เอาไว้ให้แมลงฟังกลางคืนฮะ
ครับผม
เนื่องจากแมลงที่เข้ามากัดกินทำลายพืชผักต้นไม้เรามันจะเข้ากลางคืน
ครับ
การแขวนประหลอดไว้ก็เพื่อเป็นมุมหักเหการเคลื่อนที่ของแมลงเพราะแมลงใช้หนวด
ครับ ครับ
ใช้หนวดในการส่งคลื่นวิทยุออกไปตกกระทบประหลอด
ครับ
พอตกกระทบประหลอดมันจะสะท้อนกลับไปตัวเขา
ครับมันงง
มัน มันงงมันจะสับสนเนื่องจากมันแข็งไงแต่ถ้าอย่างนี้มันนุ่มใช่ไหมฮะ
ฮะ
เขาจะจิกตีทำลายแต่ถ้าเจออันนี้มันจะสับสน
อ่ามัน มันมาก็มันก็แบบ เอ๊ะ อะไรเนี่ยแล้วก็หนีไป
ถ้ามันก็จะ
อ๋อ
บินวนไปวนมามันก็จะไม่เข้าทำลายเรา
อืม แบบนี้นี่เอง
เราก็ลดกันไม่ต้องใช้ยาไง
ไม่ต้องใช้สารเคมี
ไม่ต้องใช้เลยเลย
อื้อหือ เยี่ยมเลยนะครับ
ครับ
มาแล้วนี่ก็คือหนึ่งงาน
ครับ
หนึ่งแสน
ครับ
แหมก็ทำได้จริงๆนะครับ เห็นบอกว่ามีแบบ โอ้มีหลากหลายอย่างตรงนี้นะครับ
หลากหลาย
รวมๆกัน โอ้โห แล้วก็ตรงนี้เนี่ยคือยังไม่หมดใช่ไหมครับ คือทุกอย่างมันสามารถสร้างรายได้ได้
ครับ ครับ
รวมถึงยังมีไฮไลท์นะครับ ที่ช่วงหน้าเราจะมาดูกันด้วยว่า ที่บอกว่าหนึ่งไร่เนี่ยทำไมถึงกลายเป็น หกแสน ได้
ครับ
ช่วงหน้าเรามาดูกันครับ
ครับผม
ดังฟ้าปกดิน พระภูมินทร์ปกป้องคุ้มภัย
พ่อครับ
หืม
ป่าเป็นยังไงอะครับ
ป่าก็เป็นจุดเริ่มต้นของทุกชีวิต
ว้าว
มีต้นไม้น้อยใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขา เป็นแหล่งต้นน้ำแหล่งอาหาร และคอยผลิตอากาศบริสุทธิ์ เที่ยวป่าไปถึงไหนแล้วลูก เรื่องเล่าจากป่ากำลังจะเกิดขึ้นจริง ป่าในกรุงครั้งแรกของป่านิเวศ แหล่งเรียนรู้และปอดแห่งใหม่ของคนเมือง
ดังฟ้าปกดิน พระภูมินทร์ปกป้องคุ้มภัย
โอ้โห แล้วนี่แหละครับ สิ่งที่บอกว่าสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำให้กับคุณลุงนะครับ
ครับ
ก็คือเจ้ากุ้ง lobster น้ำจืดนี่เองนะครับ
ครับ
คือเป็นยังไงครับ ทำไมถึงแบบว่ามาเลี้ยงกุ้งได้ครับ
เออลูกสะใภ้เขาซื้อมาฝาก
ครับ
ไอ้เจ้าตัวเนี้ยนะฮะเขาซื้อมาฝากเขาซื้อมาสี่ตัว สี่ตัวทีนี้ผมไม่รู้จะไปเลี้ยงที่ไหนไม่รู้จะทำอย่างไรก็เอาไปฝากไว้กับบ่อปลาเงินปลาทอง
ครับ
ในบ่อปลาเงินปลาทองนั้นมันก็มีแต่จอกแหนสาหร่ายตะไคร่ที่อยู่กับปลาเงินปลาทองประมาณสี่ถึงห้าเดือนอ่ะลูกสะใภ้ก็มาถามว่าพ่อ กุ้งหนูเป็นไงมั่งตัวโตไหม
อืม
ก็นึกได้ไปเปิดดู
ครับ
มันก็ประมาณเนี้ยฮะ
โอ้โห
ประมาณอย่างเนี้ยตัวประมาณเนี้ย
อ๋อ มันก็ตัวโตเลยจากตัวจิ๋วๆอ๋อ
ตัวเตอ ตัวเล็กๆนะฮะ มันก็ประมาณนี้แล้วก็มีไข่มีลูกเขาจะตัวเมียเขาก็จะมีไข่เต็มไปหมดเลยแต่ตัวนี้ตัวผู้นะฮะ
ครับ
ก็มีไข่มีลูกเต็มไปหมดเลยในนั้น
ครับ โอ้โห ก็คือเลยเป็นที่มาว่าเราก็เลยมาเลี้ยงกุ้ง lobster ซะเลย
ไม่ได้เลี้ยงจริง
ไม่ได้เลี้ยงจริงจัง
เพราะไม่รู้จะไปไหน
ครับ
ไม่รู้จะไม่รู้ว่าจะเอาลูกกุ้งปริมาณมากขนาดนั้นไปไว้ที่ไหนฮะ
อ่าฮะเอาแล้วทำยังไงต่อฮะ
ก็ไปใส่ตามถ้วยขนมเค้ก
ครับ
ฝาครอบขนมเค้กนะฮะลิ้นชักบ้างตู้บ้างโต๊ะไอ้ที่มันเก็บน้ำอยู่ได้กะละมังถังอ่าง
ครับ ครับ เอาไปกระจายกระจายไว้
กระจายไปฝากไว้ทั่วไปหมดเลยตามนาข้าวนาวิจัยนาทดลองเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็ไปฝากไว้ห้าร้อยตัว
ครับ
ปรากฏว่าในนาข้าวดีที่สุด
ในนาข้าว work สุดเลย
work สุดเลย
โอ้โห
แต่นั้นเป็นต้นมาก็ทำมาเรื่อยๆก็เลี้ยงมันมาเรื่อยๆไม่ได้เลี้ยงมันนะ
ครับ ฮะ
ที่ที่ที่ไม่ได้เลี้ยง
ครับ
เขาก็อยู่โดยธรรมชาติทีนี้พอมารู้ว่างานครองราชย์งานฉลองการครองราชย์หกสิบปีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มันมีกุ้งตัวเนี้ย
ครับ
อยู่บนโต๊ะเสวย
ครับ
โรงแรมซื้อเลยครับ เกิดความสนใจแล้วฮะที่จะซื้อเราก็เขาก็มาซื้อเรา
ครับ
แทนที่เขาจะไปซื้อต่างชาติกิโลละ สามพันห้าร้อย สี่พัน เขามาเขามาซื้อเราเนี่ยพันสองนะ
อืม
พันสอง พันห้า พันแปด ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ราคาสูงกว่านั้นเยอะเยอะมากนะ
เอาละครับผมอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องกุ้งเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาศึกษาพร้อมๆกันดีกว่าว่ามันไอ้กุ้งที่ว่าเนี่ยครับมันมีกี่ประเภทกี่อย่างกี่ชนิดเห็นผมมีกุ้งแบบกุ้งสวยงามกุ้งกิน
ครับ
มันต่างกันยังไงเดี๋ยวรบกวนพาไปดูนิดนึงได้ไหมครับ
ครับผม
อ่าเรามาดูกันดีกว่าครับอันนี้ก็จะเป็นที่ที่เราเลี้ยงกุ้งไว้
เลี้ยงกุ้งครับ
กุ้งที่เลี้ยงมีแบบไหนบ้างครับมีมีชนิดอะไรบ้างครับ
ก็มีกุ้งฝอยก้ามกรามแม่น้ำก้ามแดงกุ้งขาว
โอ้โหแบบเยอะเลยหลายชนิดเลย
ครับหลายชนิดเลยครับนี่อะไรครับ เลี้ยงง่ายๆ อันนี้จะเป็นการเลี้ยงกุ้ง เลี้ยงกุ้งแบบพื้นที่เล็กน้อย
ครับผม
จำกัดแต่ได้มากกว่าตัวกุ้ง
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็น ใบอะไรฮะที่เรากินกันอยู่ประจำประจำ
โอ้
เป็น
ไม่ไม่คุ้นเลยครับทำไมมันอยู่ในกระถางแบบนี้ฮะ
เอ่ออันนี้ใบโหระพาครับ
โหแล้วอ้าวทำไมมันมาเลี้ยงแบบนี้ฮะ
ครับอันนี้ปลูกใบปลูกพืชผักสมุนไพรที่เรากินกันอยู่กับเป็นเครื่องเคียงกับข้าวเราเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
โดยไม่ใช้ปุ๋ย ไม่ใช้ดิน
อ๋อ
ใช้น้ำจากการเลี้ยงสัตว์น้ำ
ครับอันนี้ไม่มีดินเลย
ไม่มีดินเลยครับ
อืมแล้วไอ้เม็ดเม็ดนี่คืออะไรครับ
อันนี้มันเป็นดินเผามวลเบา
ดินเผามวลเบา
ครับ
ข้างล่างนี่มีกุ้งอะไรบ้างครับ
ในนี้จะมีกุ้งฝอย กุ้งก้ามกราม และกุ้งก้ามแดง
อืม
ใต้ล่างเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็จะมีอยู่สามตัวเนื่องจากที่นี่กุ้งฝอยมีราคาแพงมากตัวหนึ่งสามบาท
ตัวละสามบาทเลย
ครับกุ้งไข่กุ้งฝอยกำลังไข่ตัวละสามบาท
อืม
ผมก็ต้องใช้วิธีการนี้เพื่อเพิ่ม เพิ่มจำนวนการไข่ให้มากขึ้น
ทำไมครับทำไมต้องใช้แบบนี้ฮะ
เพราะว่าเมื่อน้ำหยดลงไปกุ้งฝอยจะกระดีดจะกระโดดขึ้นมาดีดตัวเพื่อวางไข่ไงฮะ
อ๋อ เอ๊ะแล้วไอ้กุ้งพวกนี้มันกินอะไรอะครับ
จอกแหนสาหร่ายใบข้าวแห้งตะไคร่น้ำที่มีอยู่ในธรรมชาติ
อ๋อ ก็แปลว่าเหมือนในท้องนาเลย
ธรรมชาติเลยครับ
ในธรรมชาติเลยน้ำก็ตื้นๆแค่นี้เลี้ยงได้แล้ว
ครับ ครับครับ เลี้ยงได้ครับ
โอ้อย่างนี้แล้วแล้วตรงนี้คืออะไรครับ
อันนี้ยิ่งรกยิ่งรอดแหละครับ
ยิ่งรกยิ่งรอดคือตัวนี้
ครับตัวนี้แหละฮะเนี่ยที่เห็น
คือเล่าเล่าให้ฟังครับมันคือมันทำไมแปลว่าอะไรครับยิ่งรกยิ่งรอด
เนื่องจากกุ้งเนี่ยเขาจะกินกันเองเวลาลอกคราบใช่ไหมครับถ้าพื้นที่โล่งเตียน มันจะถูกกินใช่ไหมฮะเวลาลอกคราบกลางคืนเนี่ยมันจะโดนกินเนื่องจากกุ้งมาหากินกลางคืน
ครับ
เราต้องสร้างพื้นที่ให้รกมากที่สุด
ครับ
ก็เป็นการเลียนแบบธรรมชาติให้มากที่สุด
อืม
กุ้งก็จะไปซุกตัวอยู่ตามรากดอกไม้ดอกรากจอกจอก
ครับ
กอไม้กอข้าวอะไรทั้งหลายเนี่ยฮะ
ครับ
แล้วก็ ตอนช่วงลอกคราบเพื่อนออกมาหากินมันก็ไม่เจอกัน
อ๋อเรียกได้ว่าเลียนแบบท้องนาโดยที่ใช้พื้นที่แค่นิดเดียวเอง
มันก็จะปลอดภัย ครับผมให้ให้ให้คิดว่า ให้เลียนแบบที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปล่อยสัตว์น้ำลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาตินับตั้งแต่นาทีที่พระองค์ทรงปล่อยสัตว์ลง ไม่เคยมีใครนำสิ่งใดไปให้เลยใช่ไหมครับ
ครับไม่เคยไม่เคยเลี้ยงไม่เคยให้อาหารเลยครับ
เคยเห็นไหมฮะ เออมีคนเอาไม่มีนะฮะ
ครับผม
แต่พอสามเดือนผ่านไป
ครับ
ชาวบ้านที่อยู่ละแวกนั้น คนหนึ่งเอาเบ็ดคนหนึ่งเอาแหคนหนึ่งเอาอวนคนหนึ่งสารพัดที่จะไปจับเขาขึ้นมากิน
อืม
ทำไมเขามีชีวิตอยู่ได้
อ่าเขาก็ดูแลของเขาเอง
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นนะครับก็เหมือนกัน
อันที่น้ำตรงนั้นมา
ใครที่ทำนาอยู่แล้วนะครับนาที่เป็นไม่ใช่นาไม่ใช่นาสารเคมี
ครับ ครับนาอินทรีย์นาอินทรีย์
เป็นนาอินทรีย์ นะครับก็เอากุ้งไปปล่อยได้เลยใช่ไหมครับเขาก็สามารถที่จะดูแลกันเองได้ทั้งปลาทั้งกุ้งทั้งอะไร
ครับ นาอินทรีย์เนี่ยก็แนะนำว่าไอ้นาหนึ่ง คือชาวนาคนไทยไม่ซื้อไม่กินข้าวตัวเอง
ครับ
ก็ขอสักไร่หนึ่งเถอะ
ครับ
ขอสักไร่ให้ให้ทำข้าวเอาไว้กินเองแล้วก็เอากุ้งกล้ามแดงไปปล่อยไว้สักประมาณห้าร้อยตัว
ครับ อ่า
เขาจะมีรายได้จากการเลี้ยงกุ้งกล้ามแดงในการทำนาหนึ่งครั้งเนี่ยประมาณ เจ็ดหมื่นถึงเก้าหมื่นบาท
ต่อ
ต่อสี่เดือน
ต่อต่อไร่เดียว
ต่อไร่เดียว
โอ้โห เจ็ดหมื่นถึงเก้าหมื่น
ครับเจ็ดถึงเก้าหมื่นถ้าปล่อยที่สามนิ้วกุ้งกล้ามแดงตัวที่สามนิ้วนะครับ
ครับ ครับ
ประมาณสี่เดือนเขาจะขายได้กิโลละห้าร้อย แปดร้อย พันห้า
อ่า
นะครับมันจะได้หนึ่งร้อยโล
อย่างนี้ทำทำไร่เดียวก็พอแล้วครับ
บังเอิญพอดีมีคนเขามาต้องการกุ้ง
ครับ
เขาสั่งกุ้งไว้
ครับ
เดี๋ยวลงไปจับในนากัน
อ๋ออยู่ในนานี้เลยครับ
ในนาเนี่ยฮะจำลองนี่แหละครับไป
ไปครับ
แล้วไปจับกุ้งกัน
เอ๊ะคุณลุงครับอย่างนี้มัน แต่ละบ่อหรือว่าทั้งหมดนะครับมันมันถึงหกแสนไหมฮะที่เมื่อกี้บอกไว้
เออในเนื้อที่หนึ่งไร่รวมแล้วมันจะได้ประมาณหกแสน
จะได้หกแสนเลย
ครับแต่ส่วนตรงเนี้ย เฉพาะบ่อเนี้ยมันจะมีรายได้จากกุ้ง จากกุ้งกล้ามแดงจากหอย
ครับ
กุ้งตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยก็ตัวละสามร้อย
ครับ
พอนิ้วละหนึ่งร้อยบาท
อ๋อ ครับ
นะครับขายพ่อแม่พันธุ์
นิ้วละหนึ่งร้อยตัวเท่านี้ก็สามร้อยแล้ว
ก็สามร้อยแล้วแต่กุ้งที่เราจะเอาไปขายที่เขาสั่งเราวันนี้มันเป็นกุ้งใหญ่
อืม ครับ
กุ้งกิน
คุณลุงครับถามนิดนึงครับว่าความภาคภูมิใจของคุณลุงเนี่ยคืออะไรครับ
ผมก็ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่นนะฮะ ถ่ายทอดสู่เกษตรกร
อืม
ถ่ายทอดสู่ประชาชนไทยที่มองหาทางออก
ครับ
หาทางเลือกนะฮะ ให้เขาทำอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
อืม
เขาจะทำงานก็ทำไปแต่เขามีพื้นที่เล็กๆเขาจะมีอาหารกินเองได้
ครับ
มีรายได้
สามารถพึ่งพาตัวเองได้ตาม
พึ่งพาตัวเองได้
แนวหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ ตามง่ายๆแค่นี้เองเรื่องง่ายๆเนี่ยฮะ
อืม ครับผม แล้วจากอดีตจนถึงปัจจุบันชีวิตเราเปลี่ยนไปไงครับ ตั้งแต่ได้น้อมนำในเรื่องของหลักเศรษฐกิจพอเพียง เมื่อก่อนเราทำไฟฟ้า
ครับ
ครับ เปลี่ยนไปไงบ้างครับ
เมื่อก่อนนี้เราต้องดิ้นรนนะฮะหมดงานก็หมดเงินหมดงานก็ต้องหางานใหม่แต่ตอนปัจจุบันนี้ไม่จำเป็นแล้วนะครับ
ครับ อืม
ความอันดับแรกเลยก็คือความสุข
ครับ
ความสุขที่เกิด สุขกายสุขใจ
ก็คือเราต้องเราพึ่งพาตัวเองได้เราก็สุขกายสุขใจ
พึ่งพาตัวเองได้แล้วมีกินมีมีกินมีใช้มีรายได้จากพื้นที่เล็กๆแค่นี้
ครับ
ด้วยตัวเราเองไม่มีรายได้เราก็ไม่มีรายจ่ายเพราะเรามีกินเองไงฮะ
อืม
นะครับ
ครับผม
อันนี้ก็แล้วก็หนึ่งเป็นที่ ถ่ายทอดข้อมูลความรู้ให้กับคนทั่วไป
ครับ
แค่นี้ก็คือพอเพียงพอแล้วพอใจแล้ว
แหม สุดยอดนี่ครับ อ่ะ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ มีกุ้งอยู่จริงๆนะครับ เต็มไปหมด ก็
อุ๊ยเหยียบพอดีเลย
<laughs> เดินไปยังเหยียบกุ้งเลยครับ โอ้โห นี่แค่บอกว่าจับมือเปล่านะครับมีเยอะแยะมากมายจับแบบได้สบายเลย
ครับ สบายสบายฮะ
วันนี้เนี่ยเราได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ รวมถึงได้แง่คิดนะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับการทำเกษตรนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะทำโดยใช้พื้นที่เล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับเพียงแต่ว่าคุณต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้
ครับ
คุณสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ ถ้ามีความแบบอยากจะเข้ามาศึกษาดูงานก็
ยินดีครับ
ยินดีนะครับ ติดต่อคุณลุงได้เลย
ครับยินดี
วันนี้ขอบคุณมากนะครับได้ความรู้เยอะแยะเลย
ครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเราไปปิ้งกัน
รออยู่คำนี้รออยู่ เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ ที่ลุงประทีปใช้พื้นที่เพียงแค่หนึ่งไร่ หนึ่งปีสามารถทำรายได้หลายแสนบาทเลยทีเดียวนะครับ ด้วยหลักการใช้ประโยชน์ของที่ดินให้เพิ่มเติมแบ่งออกเป็นสี่ส่วนด้วยกันครับ
พระเจ้าอยู่หัวเป็นต้นแบบสำหรับผมเลยแล้วผมก็ทำตาม ยาสีฟันหลอดหนึ่งพระองค์ทรงพระองค์ท่านท่านทรงใช้ม้วนจนกระทั่งหยดสุดท้าย นะครับพระองค์ทรง ซ่อมรองเท้า รองพระบาทผมก็ทำเหมือนกันที่บ้านผมเนี่ยผมก็จะทำอย่างนี้ซึ่งอันนี้คือความพอเพียงการประมาณตน ไม่จำเป็นจะต้องหน้าใหญ่ใจโตไม่จำเป็นต้องหรูหราเนี่ยคือการประมาณตนก็คือเราอยู่ของเราได้เรามีความสุขของเราได้เราใช้เราได้ก็พอแล้วฮะ ตรงนี้นะเวลาที่เหลือนี่ก็คือถ่ายทอดความรู้ทั้งหมดที่มีอยู่ที่ผ่านมาแล้วที่ประสบผลสำเร็จแล้วทุกคนมารับองค์ความรู้ที่สำเร็จรูปแล้วไปทำกัน นะนาทีนี้เป็นต้นไปก็คือให้แล้ว นำนำนำพระราชดำรัสนี้มาถ่ายทอดแล้วฮะก็ทำจนกว่าจะลมหมดลมหายใจนั่นแหละครับ
ส
คำถามประจำสัปดาห์นี้นะครับ ถามว่าคุณลุงประทีปสามารถที่จะสร้างรายได้จากพื้นที่หนึ่งไร่ได้เท่าไหร่ครับ พิมพ์ เอฟ เอ หนึ่ง ตอบว่า หกแสน บาท พิมพ์ เอฟ เอ สอง ตอบว่า หกหมื่น บาท ทราบคำตอบแล้วส่ง เอส เอ็ม เอส มาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ข้างล่างนี้เลยนะครับ และนี่คือรายชื่อจากผู้โชคดีจากสัปดาห์ที่แล้วครับ ยินดีด้วยครับ